สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปกางเต็นท์กันที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองลานแล้วออกเดินทางกันตอนเย็นทำให้ถึงมืดไม่มีที่กางเต็นท์เราจะทำยังไงกันดีและเราจะเจอสถานที่สวยๆที่ไหนบ้างและน้ำตกคลองลานนั้นบรรยากาศเป็นยังไงไปติดตามรับชมคลิปกันดีกว่าครับ
สวัสดีครับก็ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเดินทางไปที่น้ำตกคลองลานนะครับ ก็วันนี้เราจะไปกางเต็นท์กันนะ วันนี้ก็ของแน่นๆเหมือนเดิมนี่ครับ อุ้ย ใต้เบาะ ถุงนอนรองเท้าเต็นท์แล้วก็ดูข้างหลังกันนะ ด้านหลังนั้นก็อัดแน่นไปด้วยคุณภาพและถังขยะนะครับ ก็จะมี เสื้อผ้า แล้วก็โดรนแล้วก็รอบนี้ผมเอาพัดลมไปด้วยครับ กลัวร้อนช่วงนี้อากาศร้อน ไปครับก็ตอนนี้มากันครบแล้ว เตรียมตัวออกเดินทางนะครับ
การเดินทางในครั้งนี้นะครับเราออกเดินทางกันตอนเย็นนัดกันเวลาสี่โมงเย็นนะครับเป็นเวลาที่ทุกคนเลิกงานและมารวมตัวกันเราก็ไม่คิดเหมือนกันนะครับว่าการออกไปกางเต็นท์ครั้งนี้มันจะลำบากเล็กน้อยเพราะว่าผมนั้นไม่เคยออกเดินทางตอนเย็นเพื่อจะไปกางเต็นท์ที่ไหนเลยอันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่เราออกเดินทางไปเที่ยวกางเต็นท์ทำให้เปิดประสบการณ์อะไรใหม่ๆใครจะไปคิดล่ะครับว่าการเดินทางในตอนเย็นนั้นได้ดูพระอาทิตย์ตกและสลับกับทิวเขาสวยๆมันทำให้เรานั้นได้เปิดหูเปิดตาได้พบสิ่งใหม่ๆถ้าดูตาม จี พี เอส นั้นจากจุดที่ผมเริ่มต้นเราจะไปถึงจุดหมายก็คือที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองลานเราจะใช้ระยะเวลาทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาทีซึ่งนั่นเป็นเวลาที่นานมากถ้าเทียบกับเวลาที่เรามีอยู่ถ้าเราทำเวลาได้ไม่ดีพอเราจะไปถึงที่อุทยานนั้นค่ำจนเกินไปซึ่งผมก็ไม่มีประสบการณ์ในการกางเต็นท์ตอนกลางคืนเลยยังไงฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและเราไปติดตามรับชมคลิปกันต่อดีกว่าครับผม
ก็ตอนนี้นะครับเราแวะซื้อของกินไป กันแล้วนะ เนอะดูที่ห้อยนะครับ กินตอนเย็นกับตอนเช้านะครับ แล้วก็อันนี้ ที่ห้อยเรา ห้อยหลังรถ ก่อนนี้รอไอ้หนุ่ยไปซื้อของกี่โมงละ ห้าโมงสี่สิบห้าครับทุกคนยังไม่ได้กางเต็นท์เลยนะ ต้องไปหาที่ไม่รู้คนจะเยอะหรือเปล่า ไปเตรียมตัวเดินทางต่อ
เมื่อเราเข้ามาถึงอุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองลานตอนถามเจ้าหน้าที่ด้านหน้านะครับเจ้าหน้าที่บอกว่าคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ยังรองรับได้อีกพอเรานั้นได้เข้าไปถึงบริเวณที่มีให้กางเต็นท์นะครับผมบอกเลยว่าเต็มตั้งแต่ปากทางจนมาถึงเกือบสุดน้ำตกเลยนะครับและเราก็ได้ขับรถวนหาอยู่สักพักหนึ่งและก็ได้คิดว่าจะกางเต็นท์ที่ไหนดีซึ่งตอนนั้นเราก็ยังคิดไม่ออกเลยนะครับเพราะว่าที่ลงกางเต็นท์มันแน่นมากแน่นจนแบบเราต้องไปอยู่ติดติดกันแบบแออัดเลยครับจนได้มาเห็นจุดจุดหนึ่งซึ่งอยู่บนเนินนะครับติดกับห้องน้ำแต่ว่าจะไม่ได้ติดกับน้ำตกนะครับแต่ก็ยังดี ที่มีให้กางเต็นท์นะครับ ก็ยังไงเราไปติดตามรับชมคลิปกันต่อดีกว่าครับ ตอนแรกนะครับผมกะว่าจะตั้งกล้องถ่ายให้ดูนะครับ
กลางเตียง
ซึ่งตอนนั้นอ่ะพวกผมนั้นคิดอะไรไม่ออกเลยครับว่าจะทำยังไงกันต่อ รู้สึกแค่ว่าเหนื่อยมากและยังไม่มีที่กางเต็นท์เลยนะครับ กว่าเราจะตกลงกันได้ว่าจะกางตรงนี้ ผมก็เดินขึ้นเดินลงหลายรอบอยู่เหมือนกันทำให้เหนื่อย ไม่รู้จะทำอะไรก่อน เราไม่มีเราไม่มีประสบการณ์ในการกางเต็นท์ตอนกลางคืนเลยครับ แต่ตอนกลางนั้นผมไม่ได้ถ่ายวิดีโอกันไว้เลยครับ เพราะรู้สึกว่าวุ่นวายมากเลยครับ ตอนนั้นจะหยิบจับนู่นทุกอย่างยังงงๆอยู่ว่าต้องทำอะไรก่อนนะครับ
สี่คนเปิดเดอะโฟนไหม
สวัสดีครับปุ๊บหลับเลย
ดูดิหนุ่มโทรมา กูไม่กล้าห้องน้ำเลย ดูยัง
โอ้โห คนนั่งเยอะเลยไม่กูล้าไปเข้าห้องน้ำคนตลอดทางเลย
คร ครูอะไรวะ แพงไหมไฟ
สองร้อย
ก็ตอนนี้นะครับ
หมีมึงทิ้งถ้วยหมดเลยเหรอ
เรากินอิ่มแล้ว
ไม่กินมาม่าเหรอพวกเนี้ย
ก็มาม่าถ้วยกูยังมีอยู่ถ้วยหนึ่ง ตอนนี้ก็แคลนแคลนอิ่มแล้วนะครับกำลังลือขยะหาขนมกิน
อ่าถ้าอยากกิน
ก็อันนี้เป็นเต็นท์ของพวกเรานะครับ นี่อันนี้เต็นท์ผม ของไม่ค่อยเยอะนะครับทริปนี้เน้นสะดวกสบาย
ซื้อกินเอาข้างหน้า
เดี๋ยวตอนเช้าเราเจอกันใหม่ วันนี้ขอพักผ่อนก่อนครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เช้านี้กับน้ำตกคลองลาน พี่จองก็คันเล่น จัง
ปรับโดนปรับ งั้นติดคุก
โดนเตือนซะเลย ลงไหน ลงนี้ไหมพี่จองมึงช่วย
ปึ๊บ แล้วมันก็เดินไปงูนได้นะ อยู่แถวนี้พอ
วางนี้
ก็อันนี้นะครับจะเป็นสภาพของพวกเราเมื่อคืน ก็เพราะว่าวันนี้คนเยอะนะครับ ผมก็เลยต้องขึ้นมากางด้านบนนะ เนี่ยขับขึ้นมาตรงนี้ครับ แต่ก็เดินไม่ไกลนะ ห้องน้ำอยู่ใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูผู้คน วันนี้คนเยอะครับ ก็ นี่ครับโถมเป็นไง คนเต็มเลย ยาวจนถึงเนี่ย ผมต้องขึ้นมากางด้านบนเนี่ยครับ ก็มีอยู่แค่สองสามเต็นท์นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็เก็บเต็นท์แล้วก็เตรียมตัวกลับกันครับผม ก็ตอนนี้นะครับ คันเล่นกับพี่จองกำลังเก็บของเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราก็ <laughs> เดี๋ยวเราก็รอ คันเล่นกับพี่จองเก็บเก้าอี้อีกนะครับ
ก็หลังจากที่เราเก็บของกันเรียบร้อยแล้วครับ เราก็เตรียมเดินทางกลับนครสวรรค์กันนะครับ ซึ่งก่อนเดินทางกลับนั้นผมก็ได้ตกลงกับเพื่อนๆว่าเราจะไปแวะกินกาแฟที่ร้านบางเวลาคาเฟ่นะครับ ซึ่งจะอยู่ก่อนถึงน้ำตกคลองลานหรือว่าระหว่างขาออกก็ได้นะครับ ก็เป็นร้านกาแฟเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับ แวะถ่ายรูปกันเล็กน้อยนะครับ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับว่าการบินโดรนในอุทยานเราต้องขอใบอนุญาตก่อนนะครับ ก็ยังไงฝากถึงเพื่อนๆสมาชิกท่านใดที่จะบินโดรนในอุทยาน อย่าลืมขออนุญาตกันนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมไม่ได้บินนะครับ ตอนแรกผมก็จะบินแหละ แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขามาบอกว่าบินไม่ได้นะครับ โอเคครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไป เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปเที่ยวไหนกันต่อ ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ไปแล้วครับ แล้วพบกันใหม่กับหมีรีวิว เราจะไปรีวิวที่ไหน และเราจะไปกินอะไร เราจะรีวิวของอะไร และพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
โอ้ดูผู้ชายคนนี้ครับ เขาถือกล้องลงไปเลยนะครับ โอ้โห